วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าของมูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งผลิตโดยกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจำนวนหนึ่งตันเศษ แก่เกษตรกรและราษฎรบ้านหนองไผ่ล้อม อำเภอสำโรงทาบ สิบแปด ราย ที่ประสบปัญหาอุทกภัยจากพายุโนรู ในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ผลผลิตได้รับความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ ส่วนที่หอประชุมโรงเรียนบ้านยางเตี้ย อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าของมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวน ยี่สิบ ตันเศษ แก่เกษตรกรในตำบลระแงง อำเภอศรีขอรภูมิ สองร้อยสิบ ราย ที่ประสบอุทกภัยในห้วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมเป็นวงกว้าง ผลผลิตได้รับความเสียหายในพื้นที่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ไร่ ทั้งนี้มูลนิธิชัยพัฒนาสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผลิตพันธุ์ข้าวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ผู้ประสบภัยพิบัติ โดยจัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดสุรินทร์ขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมา ปัจจุบันมีชุมชนที่เข้าร่วมโครงการ สาม จังหวัดคือ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งจะเป็นการฟื้นฟูให้เกษตรกรมีเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงต่อไป